นะครับในรอบเวลา 5 ทุ่ม 45 นะครับเฟเรนซ์วาลองซี่ครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ก็เกมแรกเฟเรนซ์วาลองซี่บุกไปแพ้อันเดอร์เลชมานะครับที่ 1-2 นะครับแล้วก็มีเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมในลีกนะครับก็เปิดบ้านชนะทางด้านของปูกัสไปที่ 3-0 นะครับในเรื่องความพร้อมตัวเล่นเฟเรนซ์วาลองซี่เองวันนี้นะครับนักเตะตัวหลักสำคัญอยู่กันครบหมดเลยนะครับไม่ได้มีปัญหาครับส่วนทีมผู้ไปเยือนครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก็เกมที่แล้วครับ เปิดบ้านนะครับ เอาชนะทางด้านของคาราบักไปได้นะครับที่ 3-0 แล้วก็เกมนั้นๆพวกเขามีนักเตะที่โดนใบแดงแต่ว่าทำประตูเพิ่มได้ด้วยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับและที่สำคัญเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับพวกเขาก็ยัง บุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ด้วยนะครับที่ 3-0 ก็ถือว่าแหมเป็นการเรียกขวัญกำลังใจครับก่อนที่เกมนี้จะไปเยือนเฟเรนซ์วาลองซี่ความได้เปรียบชื่อชั้นตัวผู้เล่นวันนี้อยู่ทางสเปอร์หมดเลยครับนะบอลคู่นี้ผมมองว่าเป็นบอลหน้าเดียวชัดเจนมากนะครับอยู่ที่สเปอร์จะชนะขาดได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับผมมองว่าสเปอร์เนี่ยเกมรุกค่อนข้างอันตรายด้วยในฤดูกาลนี้นะครับถึงแม้ว่าการวันนี้เราอาจจะมีการเห็น rotation แต่ว่าการ rotation ของสเปอร์นักเตะสามารถเปลี่ยนทดแทนกันได้แทบทุกตำแหน่งเลยนะครับวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากสเปอร์มีโอกาสที่จะเก็บ3แต้มได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนคู่ที่2ครับเรอัลโซเซียดาดจากลาลิกาสเปนที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านของอันเดอร์เลสจากเบลเยียม นะครับโซเซียดาดเองเกมนัดแรกบุกไปเสมอนิดมานะครับที่ 1-1 ก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับแล้วก็เกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในลีกลาลิกาสเปนเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไป 3-0 ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจแล้วก็เป็นการปรับแผนที่ เขาเรียกว่าไว้รับมือกับการเยือนของอันเดอร์เลสในค่ำคืนนี้เลยนะครับอันเดอร์เลสเองเกมนัดแรกพวกเขาเนี่ยนะครับก็เอาชนะทางด้านของ เฟเนวองซี่ได้ที่ 2-1 แต่ว่าเกมนัดนั้นพวกเขาต้องเสียนักเตะตัวสำคัญในเกมรับที่ติดโทษแบนครับก็วันนี้นะครับแน่นอนว่าจะขาดเกมรับตัวสำคัญอย่างเซบาสเตียนโฮเมนไปนะครับวันนี้ถ้าเปรียบเทียบศักยภาพทีมตัวผู้เล่นนะครับโอ้โหโซเซียดาดได้เปรียบชัดเจนมากๆครับกับการที่เล่นในบ้านผมมองว่าเกมนี้นะครับโซเซียดาดพวกเขาไม่ต้องการเพียงแค่แต้มเดียวครับเขามองถึง3แต้มชัดเจนอยู่แล้วในไงวันนี้ครับเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอล3แต้มไว้ก่อนนะครับส่วนคู่สุดท้ายเลยนะครับเป็นเกมที่ต้องบอกว่าน่าสนใจน่าติดตามมากๆนะครับสำหรับ FC Manchester United นะครับค่ำคืนนี้ครับปอร์โต้จะเปิดบ้านเจอกับทางของแมนยูนะครับในช่วงรอบเวลาตี 2นะครับก็คู่นี้เขามองว่าแหมเกรดบอลสูสีกันมากนะครับแต่ว่าระยะหลังของแมนยูเนี่ยข่าวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบทีมนะครับกุนซือเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าแหม คิดไม่ออกทำไม่ถูกไปไม่เป็นครับนะแต่ว่าได้อยู่ต่อครับก็วันนี้ดูแล้วแมนยูเจอปอร์โต้โอ้โหปอร์โต้เล่นในบ้านซะด้วยครับผมมองว่าแมนยูรับมือไม่ไหวแน่นอนครับผมว่ายังไงวันนี้ครับเชียร์ปอร์โต้เจ้าบ้านไม่แพ้แมนยูเป็นอย่างน้อย